ไร้น้ำมันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาต้มปลาทูใส่น้ำปลาร้าใส่หัวหอม ตะไคร้หัวข่าใบมะกรูดนะคะ ต้มให้น้ำเขาหอมนะคะเนาะ หัวหอมหัวกระเทียมแล้วก็พริกสดนะคะเนาะ เดี๋ยวเราได้ที่แล้วเราก็จะไปตำกันเลยค่ะ แม่แก้วจะกินกับขนมจีนได้ด้วยนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในน้ำปลาร้าเนาะ ก็จะละลายเป็น ข้นๆ ข้นๆ กินกับผักจิ้มนะคะเนาะ แม่แก้วก็จะเอาไปละลาย ในหม้อนะคะ แล้วก็จะปรุงเป็นน้ำยาขนมจีนด้วยนะคะเนาะ วันนี้มีขนมจีนมา1เข่งค่ะเนาะ ปลาทูเข่งละ50 บาทนะคะเนาะ แต่พริกเนี่ยมันเป็นพริกสวนเนาะ เป็นพริกที่เขาปั่นทำน้ำจิ้มอ่ะ มันก็เลย ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า มันเป็นอะไรเปลือกมันแข็งนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ เข้มข้นมากเลย เดี๋ยวเรามาดูผักจิ้มกันนะคะ นี่ ผักจิ้มของเราเดี๋ยวแม่แก้วจะ ละลายน้ำพริกนะคะ แล้วเราก็จะเอาใส่หม้อไปทำ น้ำยาด้วยนะคะเนาะ ตอนนี้ก็ปั่นผ้าเสียงอาจจะดังนะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักติ้วนะคะเนาะ ผักติ้ว ผักกลุ่มดอง หัวปี แล้วก็ ผักตำลึงไข่ต้มนะคะ วันนี้กับข้าวแบบ ง่ายๆค่ะเนาะ เพราะว่ามันมีขนมจีนด้วยเนาะ แม่แก้วก็จะใส่เข้มข้นหน่อยนะคะเนาะ นี้เราก็จะไปทำขนมจีนด้วยนะคะ อันนี้เราจะไม่ ใส่ น้ำปลาร้าเยอะนะคะ จะกินแบบข้นๆนะคะเนาะ ลูกชายชอบค่ะ วันนี้ก็ทำ น้ำพริกปลาทูแบบไร้น้ำมันนะคะเนาะ น้ำพริกปลาทูใส่ต้มน้ำปลาร้าเอานะคะ ต้มนะคะ แบบนี้ก็จะดีต่อสุขภาพนะคะเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำ น้ำยา ต่อนะคะ นี่เราก็เอาไปตั้งไฟนะคะ ไปตั้งไฟแล้วเราพอเดือดเราก็จะเอา ต้นหอมมาโรยนะคะ นี่ก็ปรุงให้เรียบร้อยค่ะเนาะ น้ำปลาร้าเขาจะเค็มแล้วนะคะ ก็ น้ำ ปลาร้าเราก็ใส่หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปแล้วนะคะเนาะ เราก็มาปรุง น้ำปลาชูรสนะคะเนาะ เราก็เติมน้ำไปอีกนะคะ ก็จะทานกับขนมจีนได้อีก อย่างหนึ่งค่ะ น้ำพริกปลาทูใส่น้ำปลาร้ากินกับขนมจีนยั่วๆจ้า จะมืดไปสักหน่อยนะคะเพื่อนๆมาจ้ะ เสร็จแล้วจ้า น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาทูใส่ปลาร้าจ้ะเนาะมากินกับขนมจีนกินกับผัก ได้ค่ะเนาะข้นๆค่ะเนาะเติมกระชายลงไปด้วยนะแม่แก้วอันเนี้ย น้ำตรงนี้ใส่กระชายไปด้วยนะคะ มาจ้ะเพื่อนๆยิบดีจ้ะแม่แก้วก็ทำหาไปค่ะอะไรจะอร่อยเนาะ มันก็จะทานได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะเนาะ สองเมนูค่ะเนาะ อร่อยค่ะเนาะ น้ำพริกปลาทู ใส่น้ำปลาร้ากินกับขนมจีนกินกับผักกินกับข้าวได้หมดนะคะแล้วเราก็ปอกไข่ต้มไปค่ะเนาะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มาจ้าเพื่อนๆจ้า มาค่ะ ขนมจีน น้ำยาปลาทูใส่ปลาร้าค่ะเนาะมา อร่อยค่ะไข่ต้มด้วยนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ แถมอร่อยด้วยค่ะเนาะ แม่แก้วคิดสูตรเก็ตคดอะไรอะคิดสูตรเองนะคะเนาะ มาจ้ะ เข้ากับไข่ต้ม แล้วก็ ผักอันนี้มากเลยค่ะ ดอกไม้กินได้ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันเริ่มบานหมดแล้ว อันนี้เขา แม่แก้วเก็บไว้ตอนตุมๆมันน่ะ อร่อยค่ะ มาเลยจ้ะ น้ำยาปลาทู น้ำยาน้ำพริกปลาทูค่ะ อร่อย มาจ้า สุดยอด